สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้มาอีกแล้วครับ มาไหลมองรอบเช้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ น้ำยังขึ้นอยู่พี่น้อง น้ำยังขึ้นอยู่ครับ น้ำทางหนองคายยังขึ้นอยู่ครับ ขึ้นบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าขึ้นประมาณ ทางสั้นก็ประมาณ 2 คืบแล้วครับ ทางสั้นครับ ยังขึ้นบ่แฮงพี่น้อง ขึ้นบ่แฮงคือเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ขึ้นเป็นวาครับ ปลาช่วงนี้ก็โตใหญ่ แต่ว่ามาห่างๆ ครับ ค่า 8-9 เซนพุ้นล่ะพี่น้อง ปลาแต่ละโตครับ แต่ว่าบ่าวด่อนก็เอามองสามชั้นมาคือเก่า ไปคือเก่า เพราะว่ามันได้ทุกรุ่นพี่น้องนี่ มองสามชั้นครับ 6 เซน 12 แล้วก็ 18 ครับ 18 12 6 ครับ นี่ครับ ได้ทุกรุ่นพี่น้อง บ่าวด่อนบ่เอา ที่แรกว่าจะเอา 9 เซนไปครับ บ่เอาไปครับ ว่าปลามัน 6 เซนก็ได้ครับ 6 เซนนี่ครับ 6 เซนก็ได้ปลา 9 เซนอยู่ ปลาก็ได้ทุกรุ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันต่ำครับ บ่าวด่อนก็รอคิวอีกสองลำครับ ได้ไปครับ อีกสองลำพี่น้อง มีคนไปบ่น้อนี่เนาะ เขาเจ้าบ่ค่อยอยู่กันครับ เขาเจ้าก็ไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ช่วงนี้ สงสัยบ่าวด่อนสิได้ไปแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ค่อยมาลุ้นนำบ่าวด่อนครับ บัดบ่าวด่อนสาวขึ้นเฮือครับ ว่ารอบนี้สิหมานบ่หมานพี่น้อง ค่อยมาลุ้นนำกันครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ แหกหมานเดือนใหม่พี่น้อง นี่วันที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคมแล้วครับ มันหมานเด้อ เดือนใหม่เด้อ ตู้ซ่าหลายเกาะ ตู้ซ่า ตู้ซ่า เดี๋ยวมันสิเกาะ โอ้ หนักแท้ เอ๊ะ มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน อ้าว แหกหมานละ เดี๋ยว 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 พายกัน ไม่พายกัน พายกัน ไม่พายกัน แห้งน้ำแห้ง ตัวแรกแหกหมาน มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ พี่น้อง ปลาเพาะ ปลาเพาะ มาแล้ว มาแล้ว ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่วะ มีอีกบ่ มีอีกบ่ หลายตัวแน่เป็นหยัง
โอ้ เฮือหมุน เฮือหมุน เฮือหมุนแล้วบัดนี้ โอ้ หน่อยโตแท้วะ นี่ โอ้ มันตัวใหญ่ ตัวน้อยๆ พี่น้อง ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ปลาเปล่าวะ ปลาตำแท้ หนักแท้ เฮือหมุน เฮือหมุนอยู่ ใส่เบิดละ ว้าย เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้ว ปลามาแต่รอบฝั่งครับ ปลามาแต่รอบฝั่งพี่น้อง โอ้ ใครจะได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ หาโลกว่าพี่น้องนี่ ใครเนี่ย ใครเนี่ย มีตัวใหญ่ครับ สามตัว อันนี้เป็นฮอกปลาค้อครับ ก็เป็นปลายางใหญ่ ตัวใหญ่ละ ปลายางใหญ่มาสิเป็นปลาค้อครับ อันนี้ก็โลละ 150 พี่น้อง รุ่นใหญ่นี่ครับ ประมาณโลกว่าพี่น้อง โล 150 ครับ นี่ ตัวนี้ก็คา อันนี้คา 8 เซนพี่น้อง ตัวนั้นคาประมาณ 10 เซนครับ ตัวนี้ครับ 10 เซน 12 เซนครับ อันนี้คา 7 เซนพี่น้อง แต่ว่า 6 เซนมันก็คาครับ เพราะว่ามองสามชั้น มองสามชั้นได้ทุกรุ่นพี่น้อง มองสามชั้นได้ทุกรุ่น แต่ว่าปลามาหลายครับ ถืกเบิด เบิ่งเด้อพี่น้อง 6 เซนก็ได้รุ่นนี่ โอ้ น้อยๆ โอ้ มันเฮ็ดหยังวะ ตัวน้อยๆก็ได้พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆก็มาถืก น้อยๆก็เอาตัว สามชั้นได้ทุกรุ่นพี่น้อง ตัวน้อยๆก็ได้ เรียบร้อย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปครับ